สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเครื่องทำลายไฟฟ้าสถิต ยี่ห้อ VESSEL Ion Pass Cleaner รุ่น IPC-A โฟร์ ค่ะ คุณสมบัติของเครื่องตัวนี้ก็คือลดไฟฟ้าสถิตและกำจัดฝุ่นค่ะ งานที่เหมาะกับใช้กับเครื่องตัวนี้จะเป็นงานกลุ่ม Semiconductor Optical Lens Part Before Assembly ค่ะ ส่วนองค์ประกอบภายในของเครื่องตัวนี้นะคะ จะประกอบด้วยเครื่องทำลายไฟฟ้าสถิตพร้อมกับสายลม จุดที่เห็นตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ ซึ่งมีหน้าที่ทำให้เครื่องทำงานแบบอัตโนมัติ เมื่อชิ้นงานเข้าไปอยู่ในตัวเครื่องค่ะ แผ่นนี้คือแผ่น Conductive Gel มีหน้าที่ในการดักจับฝุ่นไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจาย ตัวแผ่นจะทำมาจากเนื้อโพลียูรีเทนค่ะ ซึ่งข้อดีก็คือสามารถนำมาล้าง และก็นำกลับมาใช้งานใหม่ได้ การเอาออกมาล้างก็เพียงแค่ดึงออกมาจากตัวเครื่องแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่กลับเข้าไปเมื่อต้องการใช้งาน ซึ่งตรงนี้จะมีแม่เหล็กในการยึดติดกับตัวเครื่องนะคะทำให้ง่ายต่อการถอดเข้าและออกค่ะ องค์ประกอบภายนอกของตัวเครื่องนะคะ ก็จะประกอบด้วยด้านหลังจะมีอะแดปเตอร์ค่ะ เป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้าไปในตัวเครื่อง พร้อมกับสายลมที่จะต่อลมจ่ายลมเข้าไปในตัวเครื่องค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของเลนส์ที่สามารถขยายชิ้นงานให้เห็นว่ามีฝุ่น หรือว่าไม่มีฝุ่น ตรงนี้จะช่วยให้เราสะดวกสบายต่อการมองค่ะ ปุ่มข้างหน้าจะเป็นปุ่มของตัว power on off บอกสถานะของเครื่องเปิดกับปิด โหมด pulse blow ก็จะมี สอง โหมดด้วยกัน คือโหมด continue เป็นโหมดการเป่าแบบต่อเนื่อง และโหมด pulse ก็คือการเป่าแบบเป็นจังหวะค่ะ Low กับ High Low กับ High จะบอกถึงความถี่ของระบบ pulse ค่ะ ส่วนตัว off time off time ตัวนี้ก็จะบอกถึงระยะเวลาค่ะ ในการตั้งเพื่อป้องกันให้ผู้ใช้งาน ไม่เอาเอาชิ้นงานออกจากตัวตัวเครื่องก่อนงานจะสำจะเสร็จอะค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการสาธิตงานนะคะ ค่าที่วัดได้แล้วเราก็จะนำค่าที่ได้มาเป่าในเครื่องนะคะ อันนี้จะเป็นระบบแบบ continue ค่ะ เมื่อนำออกมาวัด ค่าก็จะลดลง ต่อไปเราจะสาธิตแบบโหมด pulse นะคะ อันนี้จะเป็นระบบแบบ pulse ค่ะ ค่าที่ได้ก็จะลดลง นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นของตัวเครื่องนี้นะคะ ตัวเครื่องนี้ทำมาจาก Liquid พี วี ซี Plate ค่ะ ซึ่งมีความทนทาน ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่บริษัท Nandee Intertrade ค่ะ ขอบคุณค่ะ